สวัสดีครับ Box สิบหก Music ครับ วันนี้พาเข้าดูงานอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นกีตาร์โปร่งนะครับ เข้ามาทำการ setup ปัญหาของเขาก็คือก่อนการ setup นะครับ ตั้งสายปกติแล้ว ดีด อันนี้จะดีดที่สายหนึ่งนะครับ เสียงติด fret นะครับ เกิดการ buzz นะครับ buzzing ที่บริเวณ fret ที่หนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นสายที่สองนะครับ ต่อไปสายที่สาม ต่อไปสายที่สี่นะครับ ต่อไปสายที่ห้า ต่อไปสายที่หกนะครับ Action นะครับ Action คือความสูงของสายนะครับ บริเวณที่ fret สิบสองนะครับ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะครับ ก็ถือว่าเป็นค่าที่ โอเคนะครับ ถือว่ายอมรับได้อยู่ แต่ปัญหาของเขาเนี่ยหลักๆเนี่ยมาอยู่ที่บริเวณของ nut นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นการทำ action ไม่ใช่การทำ nut อย่างเดียวนะครับ เป็นการ ปรับความสมดุลในเรื่องของคอนะครับ เป็น upper bow นะครับ แล้วก็เป็นการทำในเรื่องของ saddle นะครับ ให้มันมีองศา สอดคล้องกับ fingerboard อย่างเช่น fingerboard มีองศา สิบสอง ตัว saddle เราก็ต้องใช้องศา สิบสอง ด้วยนะครับ ถ้า fingerboard มีองศา สิบสอง แล้วเราไปใช้ saddle ที่มันมีองศาอื่น การเล่นมันจะ มีการกดบริเวณ fingerboard นะครับ คอกีตาร์เนี่ย ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ การกระจายแรงเนี่ยมันจะสูงสูงต่ำๆไม่เท่ากัน ชุดสาย สาม สี่ อาจจะกดง่าย สาย หนึ่ง สอง ห้า หก อาจจะกดยาก ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันเลยมีการ setup ให้เข้ากับค่ามาตรฐานมากขึ้น กีตาร์จะมีค่ามาตรฐานนะครับ องศานี้เล่นสไตล์แบบนี้ค่ามาตรฐานเขาจะอยู่ในกลุ่มเท่าไหร่ ทาง shop ใช้เครื่องมือการวัด โดย คร่าวๆแล้วเนี่ยของเราเนี่ยเราใช้เป็นของ SteelMax นะครับ SteelMax เป็น ค่ายทำเครื่องมือวัดนะครับ เป็น ของค่ายอเมริกา แล้วก็มีความมาตรฐานสูง ความเที่ยงตรงสูง luthier หรือว่าช่างซ่อมกีตาร์เนี่ยทั่วโลกเนี่ยนิยมใช้เครื่องมือของค่ายนี้นะครับ จริงๆค่ายจีนใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้แหละครับ แต่ว่ามันความ มาตรฐานความแม่นยำมันจะไม่ค่อยเท่าของ SteelMax นะครับ เพราะ SteelMax เขา ทำเครื่องมือตรงนี้มา ค่อนข้างนาน แล้วก็มีความน่าเชื่อถือนะครับของเครื่องมือ เที่ยงตรงแม่นยำสูง เป็นที่ยอมรับนะครับ ส่วนกีตาร์ตัวนี้เดี๋ยวเราจะแก้ไขปัญหาของเรื่องการ setup nut ให้นะครับ แล้วก็ setup คอ ตัวมันต้องทำความโค้งใหม่นะครับ เป็น neck relief ใหม่ แล้วก็ส่วนของ saddle นะครับ ก็ต้องปรับใหม่เหมือนกัน แต่ว่ายังจะคงใช้ saddle และ nut ของเดิมนะครับ จะไม่ได้ทำการถอดออกให้ เดี๋ยวทางช็อปจะมีวิธีการปรับแต่งปรับเปลี่ยนนะครับ สายก็คงจะใช้สายตัวนี้ต่อไปนะครับ แต่ว่าการเช็ดสายนะครับ ต้องเช็ดให้ถึงนะครับ การเช็ดสายกีตาร์เนี่ยไม่ใช่ว่าเราไปเช็ดแต่ข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ อย่าไปลูบอย่างนี้ อย่าไปลูบสายข้างหน้าอย่างนี้ เช็ดให้มันถึงด้านข้างใต้ด้วยนะครับ เอาผ้าจับ ผ้าที่ทำการเช็ดสายนะครับ จับสายแล้วลูดเลยนะครับ ถ้ามีน้ำยาเช็ดตามหลังที่เป็นน้ำยาของเรื่องของเคลือบ น้ำยาของเรื่อง การบำรุงรักษาสายโดยเฉพาะนะครับ ก็เช็ดต่อได้ภายหลังก่อนการเก็บกีตาร์นะครับ กีตาร์ก่อนเล่นก็ทำการตั้งสายให้เรียบร้อย เล่นเสร็จก็ทำการเช็ด เช็ดลำตัวกีตาร์นะครับ เช็ด body ให้เรียบร้อย เช็ดสายให้เรียบร้อย ทำการ เก็บรักษาให้ดีนะครับ วางให้ถูกที่ถูกตำแหน่งนะครับ เก็บใส่ hard case ก็ได้ เก็บใส่ soft case ก็ได้นะครับ หรือเก็บใส่ stand เก็บใส่ห้องเก็บกีตาร์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวตัวนี้จะทำการ set up ให้ใหม่นะครับ action จะเล่นได้ดีกว่านี้ แล้วก็ต้นคอจะหมดปัญหาของเรื่อง fret ไปนะครับ แต่ในอนาคตนะครับ ตัวนี้ กีตาร์ตัวนี้ อาจจะต้องดูในเรื่องของการเปลี่ยน fret ด้วยนะครับ ซึ่งการเปลี่ยน fret เนี่ยทางช็อปก็ทำได้ สบายมากนะครับ ลองไปค้นหางานของทางช็อปดู มีตัวอย่างให้ดูเยอะมากเลย ก็เดี๋ยวตัวนี้ทางช็อปจัดการให้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ